ว้าบแรงมากแม่ตอนนี้นะคะ ยุ่งย่านร้านโปรดเนี่ยเรามาโผล่ที่อุโมงค์มหาราช ไม่รู้ว่ามาเพราะจุดประสงค์อะไร แต่จะบอกว่าปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเอวมาก เพราะว่าเดินสับไม่ไหว ภูมิทัศน์ที่นี่เขาก็ปรับปรุงได้ดีงามเลิศเลออลังการอากาศก็เริ่มร้อนคล้ายจะเป็นลม ก็เลยเดินสับมาที่หน้าวัดโพนะคะ มาเจอร้านแพทย์กิจประสงค์ เป็นร้านยาดมในตำนานของดิฉันเลย เพราะว่ายาดมเขากลิ่นดีมาก เป็นสูตรของทางร้านเองนะคะ ร้านนี้เขาเปิดมานานมาก ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6อะถ้าใครเคยเห็นปู่ย่าตายายกินยาเขียวตาใบโพนะคะ ร้านนี้ผลิตค่ะ และของที่ขายก็คือเยอะมากปังไม่ไหวเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมสมุนไพรไทยเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นยาหม่องยาลมยาดมที่นี่มีหมด แล้วดิฉันจะบอกว่าถ้าใครเข้ามาร้านนี้แล้ว คุณจะอยู่ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าคุณลุงเนี่ยขายเก่งมาก เรียกได้ว่าโดนตกอะทุกคน แต่ว่าอยากจะบอกว่ายาหม่องเขาก็คือดีจริง ๆ มันมีสูตรร้อนสูตรเย็น คลายเครียด คลายสมองคือแบบว่าลดแถมคุณลุงเนี่ยก็คือแบบว่าเทสให้เห็นกับตาเลยว่ามันหายจริง ๆ นะ และแล้วก็โชว์ไปเลย โชว์ความปังของยุ่งย่านว่าเราเสียหายกี่บาทพูด ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ที่ท่าเตียนหน้าวัดโพอย่าลืมมายุ่งย่านกันนะจ๊ะ